ครับพบกับช่อง Natthakit ความรู้ วันนี้ผมจะทำคลิปใครที่ Wi-Fi ช้าอืดไม่แรงหน่วย ดูคลิปผมแล้ว Wi-Fi ของคุณจะกลับมาดีแน่นอน พร้อมแล้วไปดูกันเลย ที่เราเตอร์ Wi-Fi ของเราแล้วนะครับ อ่า บางคนเราเตอร์มันอาจจะมีสอง สองแต่อันนี้ผมมีหนึ่งใครใช้ Wi-Fi รุ่นอะไรก็แล้วแต่ บางคนมีสองเครื่องแบบนี้ แต่อันนี้ผมมีเครื่องเดียว อ่า แล้วลองจับ Wi-Fi ดู ร้อนไหม นั่นแหละมันร้อน เพราะว่า Wi-Fi มันทำงานหนัก เปิดไว้ทั้งวัน เราไม่ได้อยู่บ้านเราเปิดไว้ทั้งวัน มันทำงานหนัก ใช่ไหม มันร้อน ซึ่งแนะนำให้เราปิดซัก ไม่นานหนึ่งชั่วโมง อืม ปิด หนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็รอ แล้วระหว่างนี้เราก็หาอะไรเล่นก่อน อืม เพราะร้อนไง แล้วสัญญาณมันไม่ถึง ถึงมันก็เลยทำให้ตัว Wi-Fi หรือตัวเครือข่ายของเขามันร้อน ซึ่งไอตัวนี้แหละ ถ้ามันร้อนแล้วมันจะมีปัญหาที่ตามมาหลายเรื่อง อ่ะ สมมุติ เอ้ย มันหายเย็นแล้วไม่ร้อน มันหายเย็นแล้วไม่ร้อน ก็เปิด หรือถ้ามันยังไม่แรงอีก ก็คือ ปิดไปชั่วคราว สองชั่วโมง และเราชักปลั๊กของ Wi-Fi ชักปลั๊กออก อย่าเพิ่งเสียบ ชักปลั๊กออก แล้วลองจับดูหัวตัวนี้ มันร้อนไหม มันร้อนก็ชักปลั๊กออก แล้วทิ้งไว้ หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็แล้วแต่ตามใจคน อืม อันนี้มันร้อน ใครที่ร้อนจัดๆนะสองชั่วโมง ใครที่ร้อนไม่มากหนึ่งชั่วโมงก็ได้ หรือสักสามสิบนาทีก็ได้ อืม และ แล้วพอเราเสร็จ เราเสียบปลั๊กเหมือนเดิม เสียบปลั๊กแปะสวิตช์ร้อนไหม ไม่ร้อน และเราก็เปิด Wi-Fi ใช้ขึ้นมาใหม่ได้ กรณีที่สองก็คือเราใช้อินเทอร์เน็ต แล้วมันไม่แรง มันไม่ได้เป็นเพราะอินเทอร์เน็ตแล้วหรอก แต่มันเป็นเพราะ แต่มันเป็นเพราะโทรศัพท์ของเรา มันร้อนจัด หรือบางคนชาร์จแบตแล้วร้อน อืม มันก็เลยช้า แนะนำให้งดชาร์จแบตเวลาเล่น ถ้าหมดจริงก็ชาร์จไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเล่นใหม่ อันนี้มันปลอดภัยกว่า แล้วก็ หรือใครไม่ได้ชาร์จแบตแต่เครื่องร้อนไว และเครื่องช้า เล่นเกมหรือดู ยูทูบ ไม่แลนไม่ไม่มัน มันก็คือปิดโทรศัพท์ สี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีแล้วแต่ปิดไว้ปุ๊บมันไม่ร้อนแล้วใช่ไหมอ่า ใครชอบนี้กดไลค์กดตามช่องผมขอบคุณครับ